อ่ะปิ๊ก
นี่ไงเที่ยงคืน 15 นาที
โอความรักโอความรักโอความรัก โอความรัก
เที่ยง คืน15 นาทีไม่เอาเปลี่ยนคอร์ดไม่ทัน
อ้าว ไม่ต้อง intro หรอกมันแป๊กเล่นเลย
เที่ยงคืน15 นาที คือวันที่ฉันนั่งเหม่อ ที่เดิมเธอชอบนั่งตรงนี้ยิ่งมองยิ่งเหมือนมีเธอ โอ้ ตอนนี้ มีคนคิดถึงอยู่ โอ้ ตอนนี้มีคนพร่ำเพ้อ เธอจะสบายดีไหมที่นั่นตอนนี้เป็นอย่างไรที่ห่างหายไปรู้สึกบ้างไหม เราเธอจะสบายดีไหมคือสิ่งที่คิดไว้เสมอที่นี่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉัน ถึงเวลาคิดถึงเธอ มันไม่ใช่แค่ตอนตื่น โอ้ย
อ่ะ
ถึงเวลาที่ฉันหลับไหลที่ยังเจอเธอทุกคืน โอ้
อ๋อ
ตอนนี้มีคนคิดถึงอยู่ อ๋อเฮียแป๊กเลย โอ้ตอน
มีคนละเมออยู่เธอจะสบายดีไหมที่ไปละเมอที่ไม่มีเธอที่นั่นก็ไม่มีฉันไป
อ่าขึ้นเธอจะสบายดีไหมเลย
พอ
เธอจะสบายดี
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวคนออกหมดไอ้สัส
ไหมที่นั่นตอน
ผมก็เอือมละอาหรือเล่นกีตาร์คนตีกลองก็ตีไม่เป็นคนเล่นกีตาร์ก็เล่นไม่เป็น
โอ้โหเล่นกำลังเพราะเลย
มึงพอของมึงคนเดียวมึงอยู่ในภวังค์ของมึงคนเดียวเดี๋ยวชิบหายคนอื่นเขา เห็นไหมเนี่ย